คู่ค่ะแพ็คคู่เหมือนกับพระมหาเทวีเจ้ากับเจ้านางอนัน
เมื่อวานนี้ไลฟ์กันทั้ง2เพจค่ะทั้ง Facebook พระมหาไพวัลย์วรวันโน แล้วก็เพจวีนของแม่หญิงลีพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์หรือชื่อจริงบุงาวลัยคงขวัญแล้วก็เพื่อนซีอย่างทิพย์นะคะ ส่วนใหญ่ก็พูดคุยกันอย่างเป็นกันเองค่ะมีการอ่านความเห็นตอบคำถามลูกเพจนะคะดิฉันติดตามในเพจวีนก็สักประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง ไปมีตอนท้ายๆหน่อยที่พระมหาไพวัลย์เนี่ยให้พรนะคะก็ดูเหมือนว่าท่อนนี้แหละจะแฝงไปด้วยธรรมะแต่เป็นธรรมะรุ่นใหม่นะคะที่เน้นเรื่องของการใช้ชีวิตการใช้สื่อสังคมออนไลน์ค่ะ
ขายขำหรือว่ามึงขายบ้ามึงเนี่ย
คือมันไม่ได้เป็นเรื่องของความสุขแค่ระหว่างโยมพี่ทิพย์กับโยมพี่หญิงลีเองสองคนใครจะรู้ว่าคือถ้าโยมพี่ทิพย์กับโยมพี่หญิงลีหนีบผมกันเองอะไรกันเองอยู่ก็สุขกันสองคนแซวกันสอง่คนแต่พอมันได้ไลฟ์สดได้อะไรมีเพจมีอะไรกลายเป็นว่าสิ่งที่โยมพี่หญิงลีโยมพี่ทิพย์ทำมันสร้างความสุขสร้างเสียงหัวเราะให้คนและสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่คนอื่นเป็นได้ยากอย่างโยมพี่หญิงลีก็คือโยมพี่หญิงลียอมให้คนอื่นแกล้งโยมพี่หญิงลีแซวโยมพี่หญิงลีไม่ว่าเขาจะแซวด้วยความเขาจะบูลลี่นิดๆหรืออะไรก็ตามแต่โยมพี่หญิงลีไม่ถือโทษโกรธเขา
ค่ะ อ่า ใช ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ไม่เคยโกรธ
ให้เขาเอาเราไปพูดถึงในความสุขเวลาทุกคนนึกถึงพี่หญิงลีนึกถึงพี่ทิพย์เขานึกถึงในเชิงว่านี่คือความสุขนี่คือเสียงหัวเราะ
ค่ะ ค่ะ
ในความคิดของอาตมานี่คือบุญอย่างหนึ่งเป็นบุญอย่างหนึ่งทำให้ชีวิตคนมีความสุขก็ฝากถึงโยมพี่ทิพย์โยมพี่หญิงลีก็ขอให้
โอเค ค่ะ
ทำในสิ่งที่คิดว่ามันถูกต้องดีงามอย่างนี้ต่อไป
ก็คล้ายๆกับที่พระมหาไพวัลย์เน้นย้ำในส่วนตัวท่านเองว่าแม้จะมีเสียงกระแท
อืม
วิพากษ์วิจารณ์
ครับ
หรือว่าติเตียนมาแต่ท่านมองแล้วว่าถ้าเหมาะสมท่านก็ยังดำเนินการต่อไปนะคะ
อืม
ทีนี้ลองมาดูมุมมองของนักวิชาการด้านพุทธศาสนากันบ้าง
ครับ
นายสมฤทธิ์ลือชัยนักวิชาการอิสระผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอุษาคเนย์และพระพุทธศาสนามองว่าการสอนธรรมะแนวฮาจริงๆไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นรูปแบบหนึ่งในการสื่อสารถ้าสมัยนี้เขาก็จะเรียกกันว่า edutainment
อืม
ก็คือ educate การศึกษาการให้ความรู้ไปรวมกับ
ครับ
entertainment
อ๋อ
บันเทิงเข้ามาด้วยเป็นการเทศนาแนวบันเทิงแล้วก็ยกตัวอย่างว่าที่ภาคเหนือเนี่ยมีตุ๊ลุงทอง
ครับ อ่า
เทศมหาชาติเนี่ยสอดแทรกมุกตลกอยู่ตลอดส่วนเรื่องจะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมให้ดูที่เจตนาถ้าเจตนาเป็นกุศลวิธีการอาจจะไม่สำคัญแต่ท่านมีข้อท้วงติงนะคะอาจารย์ท้วงติง2เรื่องท่านบอกว่าอย่างพระมหาไพรวัลย์นี่ก็หัวเราะมากเกินไปท่านบอกพระมหาสมปองเนี่ยพอดีพอดีแล้วก็เรื่องการเปิดรับบริจาคที่บอกว่าไม่ควรจะทำโจ่งแจ้งเกินไป
ครับ อืม ครับ
วันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชม 9 กันยายน เวลา 9 นาฬิกานะคะ เวลานัดหมายที่ทางคณะกรรมาธิการการศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรนิมนต์พระทั้งสองรูป พระมหาไพวัลย์พระมหาสมปอง ไปชี้แจงหลังจากเกิดข้อถกเถียงและวิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งประธานคณะกรรมาธิการบอกว่าก็มีสิทธิ์เรียกมาชี้แจงได้นะคะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจแล้วก็ปรับแก้ร่วมกัน ทีนี้ลองหยั่งเสียงเบื้องต้นดูหน่อยนะคะ ใครเป็นใครว่ายังไงกันบ้างคนแรกนายสุชาติอุตสาหะค่ะในฐานะประธานคณะกรรมาธิการชุดนี้ จริงๆนายสุชาติก็มองว่าการไลฟ์ของพระทั้งสองรูปนี่ก็สามารถทำได้นะคะ
อืม
ไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่าการแสดงออกหรือว่าการพูดการจา อันนี้แล้วแต่คนจะมอง ดังนั้นจึงต้องให้มาคุยกันหน่อยค่ะ ว่าจะลดตรงไหนจะเพิ่มตรงไหนอะไรเป็นพิเศษนะคะ เพื่อให้เกิดการยอมรับมากขึ้น แล้วก็ลดเสียงติเตียนในสังคมต่างจากนายไพบูลย์นิติตะวันค่ะ คุณไพบูลย์นี่อยู่ในฐานะรองประธานกรรมาธิการนะคะ บอกว่าไม่เหมาะสมค่ะ คุณไพบูลย์มองว่าพระสงฆ์เนี่ยกลายเป็นดาราไปแล้ว ซึ่งพระธรรมวินัยเนี่ยห้ามเอาไว้ แบบนี้ก็ทำให้ชาวโลกติเตียน
ครับ
คำว่าชาวโลกติเตียนเนี่ยก็ไปสอดคล้องกับคุณศรีสุวรรณจันยา
อ่า
อีกคนนึงค่ะนายนิยมเวชกามาในฐานะที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาด้านพระพุทธศาสนา
อืม
และศาสนาอื่นๆ สภาผู้แทนราษฎร มองว่าก็เป็นการดึงดูดคนรุ่นใหม่ ให้เข้ามาฟังการเทศในรูปแบบใหม่ เพื่อให้เข้าถึงพระพุทธศาสนาได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็มองว่าไม่มีส่วนใดในการไลฟ์ที่ไปผิดพระธรรมวินัยเรา
อืม